ไหนว่านายว่าแถวนี้มันมีปลาเยอะว่าไม่เห็นมีอะไรเลย
ใจเย็นๆสิพวก หาไปเดี๋ยวมันก็เจอเองฉันยิ่งคัน
อยู่จะบ่นทำไมวะเนี่ยก็ตอนนี้ฉันหิวนี่นายก็ยืนคันอยู่นั่นแหละ
ว่าจะชวนฉันมาดูสาวๆ แล้วสาวๆอยู่ที่ไหนวะพวกไม่เห็นมีใครสักคนเลยมีแต่คนแก่วิ่งออกกำลังกายอยู่เนี่ย ไม่เห็นมีเลย ไอ้โกหกกันนี่หว่าไอ้หมอนี่ เออทำอะไรกันวะนั่นตัวอะไรวะใครวะใครมาวะ มนุษย์ต่างดาวชัวร์อะไรไม่เคยเห็น
จะเอามือมาปิดปากแค่ทำไมวะเนี่ย เอามือมาปิดปากอย่าอ้าปากได้ไหมอย่าอ้าปากได้ไหมฟันก็ยิงไม่แปรงอยู่
ฉันไม่ได้
อ้าฉันไม่ได้อ้าขากรรไกรมันค้าง เอามือออกเอามือออกขากรรไกรค้างอีกละทำไมปิดปากไม่ได้วะ ไอ้เหม็นปากตัวเองมากด้วยเอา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 ปากลงมาได้ขากรรไกรติดเออเหม็นปากตัวเองด้วยอ่ะเออ
อยู่นิ่งๆกำลังเชื่ออยู่ บอกแล้วว่าอย่าไปหากินขี้มั่ว
ดีใจจังเลยที่เจ้าของพามาเที่ยวทะเลวันนี้ ทำไมไม่มีฝรั่งนอนอาบแดดสักคนเลยวะเนี่ย อันนี้เสียใจมากเลยไม่เห็นฝรั่งอาบแดดเลยพวกไหนไหนนายว่าฝรั่งอาบแดดอยู่นี่มีเยอะ
ฝรั่งไม่มีมีแต่ฉันนี่แหละจะอาบจะดูไหมล่ะ โอ้ดีพวกนายง่วงขนาดนี้ฉันว่านายเอากาแฟสักแก้วไหมพวก ฉันกินไปแล้วห้าเหยือกยังไม่เห็นสดชื่นเอเนจีเลยและนายจะไปที่ไหนวะ
อย่างที่หนึ่งเหม็นปากนายฉันจะหนีอย่างที่สองเบื่อนายอย่างที่สามไปหากินขี้แก้เซ็ง
ยังไงวะพวกวันนี้อากาศมันสดชื่นรับลมเย็นๆแดดร้อนๆรับวิตามินสักหน่อยมีกาแฟกินในพวกฉันยังไม่สดชื่นเลยตื่นเช้ามานั่งชมวิวอยู่เนี่ย
ตื่นเช้ามาว่าจะตัดเล็บก่อนออกมาหากินสักหน่อยลืมไปแล้วก็ลืมล้างปากด้วยที่ฉันเหยียบอยู่นี่มันอะไรวะเนี่ยกิ่งไม้หรือว่างูวะหรือว่าฉันเหยียบงูวะ งงเลยเพื่อนไปไหนหมดวะเนี่ยวันเนี้ย
ปล่อยฉันสิพวก เอาสายออกจากตัวฉันนานๆทีจะได้ออกนอกบ้านครั้งหนึ่งอยู่บ้านกินแต่อาหารเม็ด ออกมาข้างนอกฉันจะหากินขี้บ้างปล่อยฉันเป็นอิสระได้ไหมพวก ขอขอเหอะไปเหอะ ไอตัวไหนวันนัดเพื่อนมาที่นี่ชวนว่ามีอาหารเยอะแยะไม่เห็นมีอะไรสักอย่างเลย
ใจเย็นๆพวกฉันขอตั้งสติก่อนตอนนี้คันมากเลยก่อนออกมาเที่ยวนี่ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
ให้ไวสิพวกเรายังหาปลาไม่ได้สักตัวเลยนะเนี่ย
หิวแล้ว
ว้าวสดชื่นจังเลย
ใช่แล้วสดชื่นจังเลยได้อาบน้ำวันนี้
เสียอย่างเดียวฉันลืมพกยาสีฟันกับแปรงสีฟันมา
ไม่งั้นฉันจะแปรงฟันให้ลูกพี่แล้วเนี่ยกินนี่ไม่ใช่ย่อยเลย มาเลยตามฉันมาเลยพวกตามฉันมาเลยรับรองแน่นอนข้ามไปไว้นะไอ้ตัวข้างหลังเดี๋ยวโดนจระเข้คาบนะอย่าหาไปไว้เตือนนะ
ลาไหนสิพวกเห็นใจคนอ้วนหน่อย
อ้าวน่ารักจังเลยไอตัวนี้น่ารักจังเลย
ใช่หมามาจากที่ไหนวะไม่รู้น่ารักจังเลยนี่นี่นี่
มีอะไรฉันกินไหมพวกเอามือมาจับท้องฉันจะกินจังเลย ไอ้คนนั้นทำอะไรกับเพื่อนฉันวะเนี่ย ฮะเขาจะทำอะไรกับเพื่อนฉันนะไม่ได้การละต้องหาวิธีช่วยละบางทีก็อาจจะแอบจับไปอยู่หรือเปล่าไม่รู้ไปทำอาหารอยู่หมายิ่งอร่อยอยู่เชื่อใจไม่ได้คนทุกวันนี้ยิ่งชอบเนื้อหมาอยู่
มีปัญหาอะไรกับฉันปะพวกเห็นจ้องมองฉันอยู่นี่นานแล้วมีปัญหาอะไรหรือเปล่าฮะฮะมาบอกมามีมีอะไรหรือเปล่ามีอะไรกับฉันไหมฮะ นี่มันบ้านฉันมีอะไรหรือเปล่าฮะ
ไหนขอเดินไปดูใกล้ๆดิมีอะไรไหมอ้ายเซ็งจังเลยวันนี้ว่าจะโกนหนวดสักหน่อยลืมไปเลยมานั่งเที่ยวอยู่เนี่ยแม่คนเดียวรอสาวๆอยู่สาวๆไปไหนหมดวะเนี่ยทำไมไม่เห็นมาวะนัดสาวๆไว้ลืมโกนหนวดอีกแล้วไอ้เซ็งเลย
นี่นี่ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของเจนี่นี่เป็นยังไงนี่ออกกำลังกายยกดัมเบลไปด้วยดื่มไปด้วยออกกำลังกายนี่นี่
จะออกหาอะไรแบบนี้วะ
ดูสิไอ้กระเทยนี่มันออกกำลังกายยังไงวะเนี่ยไม่เคยเห็นกินไปด้วยออกกำลังกายไปด้วยไม่จะผอมไหมเนี่ยไม่ไม่เข้าใจโลกจริงๆเลยกระเทยนี่มันก็เป็นแบบนี้ทุกคนหรือเปล่าวะเนี่ยขอโทษนะไม่ได้ว่านะนี่แค่สงสัยฉันไม่เคยเห็นกระเทยแบบเนี้ย
หิวมากเลยอยากกินไอศครีมมากเลย อากาศมันร้อนๆอยากกินไอศครีมซื้อไอศครีมให้หน่อยพวกได้กินไอศครีมเลียๆเหมือนขี้สักหน่อยน่าจะดี
สงสัยเจ้าของบ้านหลังนี้เป็นกระเทยเกย์ไปซื้อที่นอนไม่ดูหน้าฉันเลยหน้าฉันดุยังกระโจนดูสีที่นอนสิมันเข้ากันไหมเนี่ยมันเข้ากันไหมเนี่ยไม่ไหวเลยดูสิเล็กอีกตั้งหากฉันจะนอนได้ไหมวะเนี่ยเฮ้ยเจ้าของบ้าน คิดยังไงว่าซื้อที่นอนอันนี้เอาไปเปลี่ยนให้ฉันเลยไปไปไป
อ๋อนี่มันเครื่องเล่นอะไรวะเนี่ยว้าวหมุนเวียนหัวจังเลยโอ้โหนี่มันเครื่องเล่นอะไรวะเนี่ย โอ้โหไปไปไปละจะชนละจะชนละบังคับยังไงวะพวกฮะนายซื้ออะไรมาให้ฉันมาเนี่ยฮะฮะฮะ
กูหนาวเลยอ่ะหนาวมากเลยอาบเร็วๆหน่อยเจ๊อาบเร็วๆหน่อยหนาวมากเลยรู้หรือเปล่าว่านี่เป็นการอาบน้ำเออในรอบสิบปีของฉันนะเนี่ย มีแต่น้ำให้ฉันกินใช่ไหมเนี่ยอาหารอะไรไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอ
เฮ้ยนี่พวกเออดูเจ๊เป็นอะไรวะเนี่ยอ่ะสงสัยผีเข้าสิงร่าง
เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันเห็นเจ๊นั่งแบบนี้อยู่ตั้งสามชั่วโมงแหละนั่งอะไรของเขาวะเนี่ยปล่อยพลังหรืออะไรวะเนี่ย
สงสัยเจ๊กำลังฝึกพลังจิต
ฉันว่าเราจะโดนปล่อยของใส่ไหมพวก
ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าพวกไปดีกว่าอย่าไปกวนเจ๊เลย ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย ฉันมากับหนุ่มคนหนึ่งกวางหนุ่มพอดีเดินมาถึงแถวเนี้ยเอาฉันมาทิ้งไว้ที่นี่หายไปไหนวะ
พอดีว่าวันนี้มาเที่ยวกับสาวๆเจอเพื่อนฝูงกินหญ้าอยู่แถวนี้แวะกินหญ้ากับเพื่อนสักหน่อย สาวๆรอพี่ก่อนนะพี่กินข้าวกับเพื่อนแป๊บนึงแล้วนะพี่กลับไปนะ
ไหนว่าสาวๆไม่เห็นมีเลย
ที่นอนสีหวานแหววขนาดนี้นี่ไม่ไหวเลยไม่เข้ากับหน้าฉันเลยเยี่ยวใส่เลยดีไหม
เจ้าของบ้านนี่มันเป็นเกย์หรืออะไรวะเนี่ยเอาลายไข่กิ๊กเกี้ยมให้ฉันเนี่ยฮะเล็กอีกต่างหากนอนไม่พอดีตัวเลยไม่ไหวอะไร ที่นอนดันไม่เข้ากับหน้าอีกหน้าฉันโหดจะตาย
อ้าวมีความสุขจังเลย
มีความสุขจังเลยวันนี้ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน นายสุขใจแต่ฉันทุกข์ใจเพราะอยู่แถวๆเนี้ยนายไม่อาบน้ำเลยดันจะกินอย่างเดียวน้ำก็ไม่อาบเหม็นมาก ยังไงวะเด็กสองตัวนี้ไปอาบน้ำอาบท่าไป มันนอนจับหัวจับหางอยู่ได้ฉันอยากอยู่เงียบๆคนเดียวฟันก็ไม่แปรงไปแปรงฟันไปอย่าพูดยากไอ้เด็กน้อยสองตัวนี่ไปเลยไป